เราต่างเคยเจอผู้นำที่เก่ง แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสร้างเข็มทิศให้กับผู้คนได้เดินต่อไป นี่คือเรื่องของพี่กฤษณ์ครับ คนที่ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อ 5 สอและเป็นหนึ่งในผู้สร้างคาเฟ่อเมซอนแห่งแรกในสถานีบริการ PTT Station รวมถึงมีผลงานอื่นๆ ให้กับกลุ่มปตทอีกเยอะเลย และล่าสุดครับ ในบทบาทการเป็นประธานเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการกลุ่มธุรกิจปิโตรเลียมขั้นปลาย กับการเดินทางกว่า 38 ปี สิ่งที่พี่กฤษณ์ทำนั้นมันน่าสนใจมากครับทำให้ผมอยากเรียนรู้ถึงวิธีการคิดว่าจะต้องทำยังไง
ก็ผมชื่อกฤษนะครับ จบวิศวะจุฬาเมื่อปี 2530 แล้วก็เข้าทำงานที่ปตท.ตั้งแต่ปีนั้นเลย
ครับ ก็คือทำตั้งแต่เมื่อกี้
2530
อายุ 22 แล้วก็ยาวยาวมากว่า 38 ปี
22 ถูก ครับ ใช่ครับ นี่เพิ่งจะครบ
ใช่ไหมครับ
60 ไปเมื่อมิถุนายนที่ผ่านมา
อือฮึ ครับสุขสันต์วันเกิดครับ
ผมเข้าปตท. ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แซยิดแล้วครับ
<laughs> ครับ คือทุกคนผมอ่ะได้ยินมาว่าพี่กิตเนี่ยเขามีฉายาว่ากฤษห้าสอ
เรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยก็คือการนำวิถีการทำงานที่จะรวมคนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาองค์กรสร้างรากฐานในองค์กรก็คือการเอาแนวคิดในการปรับปรุงประสิทธิภาพ
ครับ
การทำงาน ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงที่ผมเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับสภาพแวดล้อมทั่วไปนะครับพื้นที่ในการปฏิบัติงาน โดยเฉพาะปตท.ทำธุรกิจเกี่ยวกับวัตถุไวไฟ ในแง่ของการดูแลเรื่อง safety เรื่องความปลอดภัยในการทำงาน มาตรฐานในการทำงานจึงเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ในทางกลับกันสภาพแวดล้อมในการทำงานในพื้นที่ทำงาน อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ การจัดวางวิถีชีวิตในการทำงาน เราดูแล้วเนี่ยถ้าจะเติบโตไปข้างหน้าเนี่ยวิธีแบบนี้ทัศนคติในการทำงานแบบนี้เนี่ยคงจะไปได้ยากนะองค์กรก็เลยเอากิจกรรมหลายๆกิจกรรมโครงการหลายๆโครงการนะครับเข้ามาเพื่อจะพัฒนาและปรับปรุงองค์กร 5 สอเป็นเรื่องหนึ่ง
อืม
ที่เป็นเวในการพัฒนาของชาวญี่ปุ่น
ครับ
ในการสร้างประเทศให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือสะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะสร้างนิสัยก็เป็นที่มาจนก็คนก็เลยเรียกว่าเนี่ยถ้าเรื่อง5สอก็ต้องติดต่อไอ้กิจ
อืม อืม สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าตอนเนี้ยไม่ว่าจะเจนไหนรุ่นไหนเนี่ยต้องรู้จักนั่นคือร้านกาแฟอเมซอนนะครับใน PTT ผมได้ข่าวมาว่าพี่กิตเนี่ยเป็นหนึ่งในเรียกว่าเป็นผู้ผลักดันให้มีร้านกาแฟร้านนี้
ถ้าย้อนไปวันนี้คาเฟ่อเมซอนก็น่าจะมีอายุประมาณ 20 ปีแล้ว อยู่คู่กับ PT Station
ครับ
มานานตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนค่อนข้างเยอะมาก วันนี้เป็นสิ่งที่ผมว่าคนไทยทุกคนยอมรับ ปตท.เองในฐานะมีที่ตั้งของสถานีบริการ PT Station เนี่ยนะครับอยู่ริมถนน โดยเฉพาะถนนสายเมนก็ทราบปัญหานี้ รัฐบาลพยายามรณรงค์ประเทศไทยรณรงค์มากเรื่องการลดอุบัติเหตุ แต่ก็ไม่ค่อยได้ผล เราก็พยายามคิดว่าเอ๊ะเราเป็นผู้ประกอบการสถานีน้ำมันเนี่ยเราจะช่วยอะไรได้บ้าง นี่คือที่มาของธุรกิจร้านคาเฟ่อเมซอน
คุยเรื่องงานก็เรียกว่าโอเคแล้วล่ะผมอะอยากรู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วผู้บริหารระดับสูงอย่างพี่กฤษเนี่ยแบบโอ้โหต้องคิดเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะมีเวลาว่างบ้างไหม
ไปขี่จักรยานไหมไปไหม
บนจักรยานนอกรอบนะครับคือผมถามพี่กิตว่าไปปั่นตามลู่ตามสุวรรณภูมิที่เขาปั่นกันหรือเปล่าพี่กิตบอกไม่ก็คือปั่นตามชีวิตจริงเลยถนนเลย
อืม อืม อืมอืม อืม ถนนเลยใช่ใช่โดยเฉพาะถ้าปั่นแถวบ้านนะก็จะรู้จักร้านรวงร้านก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะร้านผัดไทยนะฮะเจ๊คนนี้ขายน้ำแข็งใสของหวานนะครับเราก็ไปทักทายนะครับอุดหนุนเขาก็เป็นสังคมที่ไม่ได้รีบร้อนอะไรมากนะครับเราก็เข้าไปแล้วก็ไปทำความคุ้นเคยกับเขาไปรู้จักเขา
ครับ ครับอืม ครับ ครับ คืออย่างพี่กิตเนี่ยให้ความสำคัญยังไงบ้างครับระหว่างชีวิตส่วนตัวทำงานครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
Work Life Balance เนี่ยไม่มีจริงนะ
<laughs> โอเค
ช่วงเรามีเงินเราเกษียณเราค่อย
ครับ
Life Balance
โอเค
นะครับเพราะนั้นมันจะมาอยู่ในเวลาเดียวกันหลายๆครั้งต้องทำความเข้าใจกับคนรอบข้างและเขาก็ต้องมีพฤติกรรมแบบนี้ด้วยว่า
อืมอืม ครับ
ลูกแฟนช่วงที่เรายังต้องสร้างฐานะเราอาจจะ
ครับ
work 80
ครับ อืมอืม
life 20
อืม
แต่แน่นอนพอหลังจากเราเริ่มมีฐานะเราเริ่มมีเวลามากขึ้นเราก็อาจจะต้องตัดใจเพื่อพอ
ครับ คำถามที่ทีมงานอยากรู้น้องๆพี่กิตเองก็อยากรู้ว่ามีกิจต้องมี3สิ่งนี้
อืม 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 สิ่งที่ผมมีก็คือแปรงกับยาสีฟันเล็กๆติดตัว
แปรงยาสีฟัน
ถูกครับนี่คือสิ่งที่ไปไหนเดินทางแม้แต่ออกงานสังคมต้องใส่สูทผูกไทเพราะฉะนั้นกระเป๋าในของสูทจะมีซองยาสีฟันอันที่สอง
ครับ อันที่สองครับหวี <laughs> ทำไมครับ
หวีครับห วีนี่ติดตัวเลยครับมันมาจากเรื่อง safety
อื
<laughs> นะครับ
ม
มาจากเรื่อง safety ก็จะเก็บไว้และส่วนที่3 โอ้นี่ก็พกฮะพกยาเหลืองจังหวัดตราด
ครับ อันที่สาม ยาเหลืองจังหวัดตราดครับ
นี่คือสมทวิน
ต้องเป็นยี่ห้อนี้เท่านั้นไหมครับ
ยี่ห้อนี้ครับมีผื่นคันทุกอย่างใช้ทาได้หมดพื้นที่ไหนที่เราเข้าไปเนี่ยอาจจะมียุงเขาก็มาแล้วก็เลี่ยงไปกัดคนอื่นแทน
ครับ ครับ โอ้โหคืออย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรกนะครับว่าน้องๆในทีมพี่กฤษเนี่ยเรียกว่ามีความสัมพันธ์กับพี่กฤษที่เรียกว่าใกล้ชิดมากผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ก็มีเจ้านายหรือว่าอาจจะเป็นผู้บริหารอยู่แล้วก็จะมีความรู้สึกว่ามีช่องว่างระหว่างเขากับลูกน้องมากแต่สำหรับพี่กฤษเนี่ยมีเคล็ดลับบางอย่างที่ทำให้บรรยากาศการทำงานในทีมเนี่ยแนบแน่นแล้วก็
อืม
สะดวกใจเหมือนครอบครัวด้วยเรื่องนี้น่าจะยาวเดี๋ยวไปหาที่อื่นคุย
<laughs> ได้ได้ไป
กันบ้างนะครับ คือเมื่อกี้ที่คุยค้างกันไว้ครับพี่กิตว่าพี่กิตเนี่ยก็คือเป็นผู้บริหารที่เรียกว่ามีลูกทีมที่รักมากว่าจริงๆแล้ววิธีการดูแลหรือว่าวิธีการที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากทำงานกับเราทำงานกับเราแล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีวิธีหรือว่ามีเทคนิคอะไรบ้าง
อืม เขาเป็นคนในครอบครัวอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ
อืม ครับ
สิ่งที่ทำได้ก็คือสมัยก่อนช่องทางการติดต่อสื่อสารที่ง่ายสุดก็คือโทรศัพท์
อืม
ในยุคแรกๆก็จะโทรศัพท์ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์มือถืออยู่ใน
ครับ ครับ
directory ของพนักงานนะครับเราก็จะใช้เวลาเริ่มคุยแล้วก็จะเริ่มถามหาครอบครัวเขาเอ้ยพ่อแม่เอ้ยเป็นคนที่ไหนพ่อแม่ยังอยู่ไหม
คุยยาวด้วย
คุย
คุยยาวด้วย
คนคนนึงก็สัก3 นาที
แนวคิดที่จะส่งต่อสำหรับคนที่อาจจะมาทำงานในที่ที่เราเคยทำหรือว่ามาทำตำแหน่งที่เราเคยทำมาดูแลน้องๆของเราอย่างเงี้ยครับพี่กฤษมีอะไรอยากจะฝากให้เป็นแนวคิดสำหรับคนที่จะมาแทนที่เราบ้างไหมครับ
ปตท.เนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่มีเจ้าของที่มีนามสกุลเราไม่ใช่เถ้าแก่ไม่ใช่ Family Company นะฮะเป็นมืออาชีพทุกคนเข้ามาทำงานเพราะนั้นต้องไม่ยึดติดปตท.มีการวางระบบ
ครับ
Succession Plan นะในภาษาไทยก็คงการ หาทายาทเป็นชั้นๆไปเพราะนั้นในปตท.มีการวางแล้วก็สกรีนเพื่อจะสร้างทายาทเข้ามาแทนที่ในเก้าอี้ทุกๆเก้าอี้ที่ถือว่าเป็นเก้าอี้ที่สำคัญและเราก็มีหน้าที่ที่จะต้อง fulfill ปกติมันจะ1 ต่อ 3 ความหมายคือผมลุกเนี่ยจะมีตัวเลือกประมาณ3ที่ HR วางไว้เพราะนั้น3เนี่ยจะผ่านกระบวนการกลั่นกรองจนได้1มานั่งแทนอีก2คนก็ต้องดูแลเขาเพราะเขาเป็นหนึ่งใน candidate เป็น pool นะฮะเพราะนั้น1ใน3นั้นได้ขึ้นมาแทนเราไม่หนักใจนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกก่อนหลังจากเขานั่งเราลุกไปแล้วเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องเชียร์เขาให้เต็มที่มีโอกาสถ้าช่วยได้ก็ช่วยในยามที่เราไม่ได้อยู่ในตำแหน่งหน้าที่นั้นแล้วนะฮะสิ่งหนึ่งที่มักจะบอกคนเลยนะครับใช้ใครต้อง trust ถ้าไม่ trust โทษนะครับอาจจะพูดไม่เพราะอย่าเสือกไปใช้เขาคุณจะกังวลทั้งชีวิตเลยแม่ง
ครับ
เอาคนที่เราไม่ trust ไปทำงาน แม่งจะพลาดไหมวะ
อืม
เพราะนั้น กันเขาออกไปเลยถ้าไม่ trust อย่าให้เขามาจับงานโดยเฉพาะงานสำคัญสำคัญพี่จะบอกว่าให้พลทำนี่หน่อยนั่นหมายความว่าพี่ trust แล้ว ว่าพลต้องทำได้
ครับ
จะเร็วจะช้าแต่ยังไงผลงานออกมาแต่ถ้าพี่ไม่ trust พลจะไม่เอางานนี้ให้พลทำเลยเพราะจะกังวลทั้งชีวิต
อันนี้พี่เคย แล้วพี่เคยเจอลูกน้องที่แบบไม่โอเคหรือว่ามีปัญหาหรือว่าอาจจะเป็น toxic ในที่ทำงานในทีมของเราเรามีวิธีการจัดการยังไงครับ
คือเรามีความเชื่อว่าปลาเนี่ยต้องถูกน้ำนะความหมายคือปลาบางพันธุ์มาอยู่บ่อนี้อาจจะเป็นปลาที่ไล่กัดปลาอื่นนะทั้งบ่อเลยจนปลาอื่นไม่มีความสุขเลยเพราะน้ำนี้ไอ้ปลาตัวนี้ไม่ชอบมนุษย์เนี่ยนะบางทีอยู่มาอายุ40นั้นเปลี่ยนยากนะ ไม่น้องต้องปรับโอ้โหพี่พ่อแม่ผมไม่เคยด่าผมงี้เลยยังไม่เคยมาบอกว่าให้ผมทำนู่นทำนี่มันก็กลับไปเหมือนเดิมอ่ะเพราะฉะนั้นแน่ใจว่าเขาเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย priority แรกของผมก็คือย้ายให้เขาไปหาน้ำใหม่ บุคลิกของงานที่อาจจะเหมาะกับเขามากกว่าอยู่ตรงเรานี่คือสิ่งที่จะทำสิ่งแรกเลยหาน้ำที่มันเหมาะกับปลาตัวเนี้ยน้ำที่ปลาตัวเนี้ยถูกจริตหลายหลายคนพอไปอยู่ในน้ำใหม่เนี่ยโอ้ไปโลดเลยเพราะมันถูกจริตเขานะมันเป็นอะไรที่อยู่ในจิตสำนึกที่เขาคิดว่าเนี่ยแหละเขาเหมาะกับงานแบบนี้นี่คือเครื่องมือแรกที่ผมจะใช้นะพอเราขึ้นมาอยู่ตรงนี้เนี่ยมี line command ที่ต้องดูแลในหน้างานที่มันกว้างเนี่ยมันก็มีช่องทาง ที่จะมองถ้าต้องขอ เอ้ย ลองเอาน้องคนนี้ไปหลายๆคนเขาก็จะมาได้พี่ทดลองดู แต่ไม่มั่นใจนะว่าจะอยู่ได้ไหมแต่ถ้าอยู่ได้ก็ถือว่า พี่ว่ามันเป็นบุญนะทำบุญกับคนเนี่ยได้อานิสงส์มหาศาลเลยแล้วให้โอกาสเขาก็จะใช้วิธีเลือกวิธีนี้นะครับก็คือเปลี่ยนหน้างานเปลี่ยนสังคมให้เขา
ครับ
ไปอยู่น้ำใหม่บ่อใหม่ที่ไม่ใช่บ่อเนี้ยที่เขาคือ toxic เป็นเรื่องที่ต้องบอกเหตุผลตอนที่เขาจะย้ายว่าน้องพี่ move น้องเพราะอย่างนี้ ลองดูบรรยากาศงานบรรยากาศเพื่อนที่เปลี่ยนไปอาจจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น
ประสบการณ์ของพี่กฤษณ์ทั้งหมดเรียกว่าเกือบตลอดชีวิตการทำงานก็ได้แล้วผมเชื่อว่าพี่กฤษณ์ตกผลึกเป็นแนวคิดหรือว่าตกผลึกอะไรกับชีวิตของเราบ้าง
เรื่องเก่งเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยให้เก็บไว้กับตัวเองไม่ต้องไปโชว์ว่าเราเก่งเวลาที่เราเติบโตขึ้นมาแล้วก็มีคนที่มาทำงานภายใต้การทำงานของสายงานเรา
ครับ
ก็ทำให้เขารักเราเพราะนั้นเก่งเก็บไว้ใช้เวลาที่เหลือทำให้คนรักเราต้องมีหน้าที่ให้เกียรติแล้วเชิดชูเขาในยามที่เหมาะสมแล้วก็ถ้าว่าเขาให้ไปว่ากันหลังบ้าน2 ต่อ 2เลี้ยงกาแฟเขาแก้วแล้วก็คุยสิ่งที่มันโกรธกันนายด่าเราเดี๋ยวเขาไปกินข้าวเขาก็ลืมแล้วนะนี่คือสิ่งที่อยากจะฝาก
เราเริ่มต้นบทสนทนาครั้งนี้ครับเพราะอยากจะรู้ว่าพี่กฤษณ์ทำอะไรแต่ในระหว่างทางไม่ได้จบแค่เรื่องราวที่เราคุยกันแต่จะติดอยู่ในตัวทุกคนที่เคยร่วมเดินทางกับพี่ชายท่านนี้และอาจจะอยู่ในตัวคุณแล้วก็ได้